สวัสดีครับผมร้าน @bankthai นะครับ มีสอบถามกันมาเยอะมากว่าธนบัตร100 บาทพระเทพรับซื้อขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มีราคาสูงจริงไหมนะครับก่อนอื่นเลยนะครับธนบัตรรุ่นนี้เป็นธนบัตร ที่จัดทำขึ้นในโอกาสสมเด็จพระเทพนะครับฉลองพระชนมายุ5รอบ60 พรรษาเมื่อ 2 เมษายน 2558 นะครับเป็นรุ่นที่ระลึกนะครับ ด้านหน้าจะเป็นธนบัตรแบบ16นะครับแล้วก็มีลายน้ำรัชกาลที่9ตรงด้านซ้ายนะครับอันนี้นะครับที่เราแสดงนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็น สมเด็จพระเทพนะครับแล้วก็จะมีตรงที่ข้อความนะครับตรงลายน้ำนะครับ พระชนมายุ5รอบนะครับตรงนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นเลขธรรมดานะครับไม่ใช่เลขสวยไม่ใช่เลขเรียงไม่ใช่รุ่นตัวอย่างนะครับสภาพที่ผ่านการใช้งานนะครับราคาเพียงใบละ110 บาทถึง150 บาทเท่านั้นเองนะครับส่วนสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานหรือ uncirculation นะครับราคาก็จะสูงกว่านะครับ ราคาประมาณ160 บาทถึง250 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าไม่ใช่เลขสวยนะครับธนบัตรรุ่นนี้จะไม่ได้มีราคาสูงนะครับบางคนบอกว่าแถบฟอยล์ลอกแล้วมีราคาหรือใครที่ให้ราคามากๆนะครับแล้วให้เราทำใบรับรองอันนั้นคือวิธีการของมิจฉาชีพนะครับต้องให้ระวังนะครับ สำหรับร้านที่ซื้อขายเหรียญและธนบัตรจริงๆนะครับ จะไม่มีการให้ทำใบรับรองนะครับหรือประเมินราคาสูงๆเพื่อให้ทำใบรับรองนะครับอันนี้ก็ฝากเตือนนะครับสำหรับสมาชิกแล้วก็ท่านที่กดติดตามแล้วก็รับฟังด้วยนะครับก็ฝากเตือนสำหรับ ใครหรือคนรอบตัวนะครับคนที่รู้จักถ้าโดนวิธีการแบบนี้นะครับมาชักชวนนะครับก็ให้ระวังนะครับร้าน @bankthai เราก็เป็นห่วงแล้วก็ฝากเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ